ขโมยสองเลยไหมครับ
ครับ
ชิบชิบ
จั่วด้วยดีไหม
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
เราค่อยใส่ตัว
หนึ่ง
น่าจะ
สามจี้ ตัวหลังเรายังรอดอยู่
มันเป็นหางอเอา
จั่วก็ได้ครับ ผมว่าจั่วไปเถอะ
ได้ ใช่ใช่คิดอย่างนั้นเพราะว่าปกติโดนนกข้าวโพดเนี่ย
เพราะ
ถ้าไม่โดนไข่
มันตามอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะโดนมันตามมากกว่า
ผมว่าช้อม <laughs> ช้อมเมกมันไว้ก็ดีนะ
ไม่ใช่
<laughs> พี่ช้อมมันไว้
แล้วก็
อันตรายแค่นั้นแหละครับ
น่าจะผ่าน ใช่
นั่นมันมาจริงด้วย
เนี่ยนี่ไง มันมาประจำ ผมโดนประจำเลยแบบเนี่ยมันเล่น
แบล็กเมลมันหมดแล้ว แบล็กเมลมันหมดแล้วเราขึ้นไปใส่พิษมันได้นะ
แบบโดน อ่า
มันเล่นหมดเลยอ่ะ5จี้มันน่าจะยืนแล้ว ได้ได้ แล้วก็
เรา งี้อะครับ
อืม
ต่างก็ปึ๊บปึ๊บ เราก็เล่น
ผมว่าหลังเราอ่ะ มันจะมีมันล้วงไม่ได้อยู่แล้วอ่ะผมว่าเราอย่าเพิ่งเล่นก็ได้ครับ
ไม่ต้อง อืม
เล่นเล่นกับเพนไปก่อนนะเล่นคู่เพนไปก่อนผมว่าใช่ใบหนึ่ง อืม
อืมความกิน ปากกัน ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
มันมีสาม
น่ามาเล่น
เคมันออกไม่ได้แล้วนกมันออกไม่ได้แล้วมันมีสามจี้ ทีนี้ เล่นตัวหลังคู่กับเพนนะครับ
อืม ชึบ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 
เอาเราผมว่าบาฟไปด้วยเลยก็ได้
ใช่
แล้วก็โยนพิษไว้ด้วยครับ
พี่ตัวหน้า
ใช่ใช่
เพราะว่ามันขยับไม่ได้แล้ว โอ้ยังอุตส่าห์เอา
<laughs> ตายเอง
ชึบตายเลย อืม โอ้โหยังอุตส่าห์ได้เล่นก่อนด้วย
โดน <laughs> โดนโลนินเลย <laughs> ไม่เป็นไรแฟนเรายังยืนอยู่ <laughs> ชนะแล้ว
เราน่า
<laughs> เขาหงอยแล้วเหลือแฟนตัวเดียว
โอ้โห
โอ้ การ์ดเป็นใจจังเลย
ใส่แยมยังได้เลย
ก็ได้นะว่าใส่ไปดูมาเออ
เขามันเราบังคับเขาเล่นอยู่แล้วมันเป็นเพย์บังคับ นี่ เขาเล่นชัวร์
อืม แครอทสอง
แครอทกากผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวแคคตัสครับ นะ
โอ้ อ๋อแคคตัสสอง
ใช่ใช่ใช่นี่เป็นเพย์บังคับ โอ้โหการ์ดเป็นการ์ด
อ่ะ มาอีก <laughs> โหมันแคกตัสแคกตัสได้รัวๆเลยเนี่ย
ใช่แต่มันน่าจะตายก่อนแล้วแหละครับดูทรง เพราะว่าเราแทบจะบังคับมันใส่พัมกินตลอดอะ
นะครับ เกาะไม่ตาย <laughs> เกาะไม่แตก ใส่เซอร์ไพรส์ไปแล้ว <laughs> ผมว่าใส่ไปหมดแล้วมันตายแล้วเนี่ย
อืม
ใส่ไปเถอะ
สี่ใบมันขอแค่สี่ใบมันก็ตายแล้ว อืมบทจะชนะก็ชนะง่ายง่ายเกิน